จริงอยู่แม้อันว่าไฟอันยังกับให้พินาศอันอาศัยแล้วซึ่งความมีปรากฏแห่งพระอาทิตย์เจ็ดดวงเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่ซึ่งโลกไม่ยังของอะไรอะไรให้เหลือลงแม้โดยแท้ถึงอย่างนั้นอันว่าไฟนั้นย่อมไม่ในกาลบางคราวนั่นเทียว ชื่ออันว่าการเป็นที่ไม่ไหม้แห่งไฟคือราคะย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้นอันว่าไฟอันเสมอด้วยราคะหรือหรือว่าอันว่าผู้จับอันเสมอด้วยโทสะ อันว่าคายอันเสมอด้วยโมหะหรือหรือว่าชื่ออันว่าแม่น้ำอันเสมอด้วยตัณหาย่อมไม่มีดังนี้ ตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า อันว่าไฟอันเสมอด้วยราคะย่อมไม่มีอันว่าผู้จับอันเสมอด้วยโทสะย่อมไม่มีอันว่าคายอันเสมอด้วยโมหะย่อมไม่มีอันว่าแม่น้ำอันเสมอด้วยตัณหาย่อมไม่มีดังนี้ อันว่าอัตว่าชื่ออันว่าไฟชื่ออันเสมอด้วยราคะเพราะอำนาจแห่งอันไม่แสดงแล้วในนิมิตทั้งหลายมีควันเป็นต้นหนาซึ่งนิมิตอะไรอะไรตั้งขึ้นแล้วไม่แล้วในภายในนั่นเทียวย่อมไม่มีดังนี้ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาแห่งบทว่าราคะสโมดังนี้ อันว่าอัตว่าอันว่าผู้จับทั้งหลายมีผู้จับคือยักษ์และผู้จับคืองูเหลือมและผู้จับคือจระเข้เป็นต้น ย่อมอาจเพื่ออันจับในอัตภาพหนึ่งนั่นเทียวส่วนว่าอันว่าผู้จับคือโทสะย่อมจับโดยส่วนเดียวนั่นเทียวเพราะเหตุนั้น ชื่ออันว่าผู้จับอันเสมอด้วยโทสะย่อมไม่มีดังนี้แห่งบทว่าโทสะสโมดังนี้ อันว่าอัตว่าก็ชื่ออันว่าคายชื่ออันเสมอด้วยโมหะเพราะอัตคืออันรึงรัดไว้และรวบรัดไว้ย่อมไม่มีดังนี้แห่งบทสองแห่งบทว่าโมหะสมังชาลังดังนี้ อันว่าอัตว่าอันว่าการแห่งแม่น้ำทั้งหลายมีแม่น้ำชื่อว่าคงคาเป็นต้นเต็มแล้วก็ดีอันว่าการแห่งแม่น้ำทั้งหลายมีแม่น้ำชื่อว่าคงคาเป็นต้นพร่องแล้วก็ดี อันว่าการแห่งแม่น้ำทั้งหลายมีแม่น้ำชื่อว่าคงคาเป็นต้นแห้งแล้วก็ดีย่อมปรากฏ ส่วนว่าอันว่าการแห่งตัณหาเต็มแล้วหรือหรือว่าอันว่าการแห่งตัณหาแห้งแล้วย่อมไม่มีอันว่าตัณหาเป็นธรรมชาติพร่องเนืองนิดเทียวเป็นย่อมปรากฏเพราะเหตุนั้นชื่ออันว่าแม่น้ำชื่ออันเสมอด้วยตัณหาเพราะอาจคืออันให้เต็มได้โดยยากย่อมไม่มีดังนี้แห่งบทว่าตัณหาสมาดังนี้จบประโยคเก่ง ในการปฏิสลงแห่งเทศนาอันว่าอุบาสกผู้ฟังอยู่ซึ่งธรรมโดยเคารพนั้นตั้งอยู่เฉพาะแล้วในโสดาปัตติผลอันว่าพระธรรมเทศนาเป็นเทศนาเป็นไปด้วยวาจามีประโยชน์ได้มีแล้วแก่ชนทั้งหลายแม้พูดถึงพร้อมแล้วดังนี้แล อันว่าเรื่องแห่งอุบาสกห้าคนจบแล้ว